เรามาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ช่องของเรามีข่าวในช่วงเย็นด้วยนะครับ ในช่วงของพูดข่าว ไอ ที สามารถไปติดตามกันได้ในช่อง Mascop ไอ ที by POPOB นะครับ เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตกันแบบครบๆในทุกๆวันครับ กลับมาที่ข่าวแรกดีกว่ามาพูดถึงโทรศัพท์มือถือทั้งฝั่งของ Honor กันบ้าง ถือว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยมาถูกเวลาเหมือนกัน เขาเตรียมที่จะเปิดตัว Honor Play สี่ โทรศัพท์มือถือ ห้าจี สเปค ไฮเอนด์ พร้อมฟีเจอร์วัดอุณหภูมิร่างกายได้ด้วยครับ โทรศัพท์มือถือแบรนด์ Honor นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของ Huawei เนี่ยเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้าจี ในรุ่นของ Honor Play สี่ ที่ตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลคร่าวๆนะครับว่าเขาจะมาพร้อมกับสเปคที่แรงระดับ ไฮเอนด์ เลยอันแรกก็คือชิปเซตแหละให้มาเป็น Kirin เก้าเก้าศูนย์ ที่มีโมเด็ม ห้าจี ในตัว กล้องหลังไม่น้อยหน้าจัดมา สี่ ตัวเต็มๆครับ กล้องหน้า สอง ตัว และจุดเด่นของเขาก็คือเซ็นเซอร์อินฟราเรดนั่นเองที่สามารถวัดอุณหภูมิของร่างกายได้นะครับ เหมือนเราเดินเข้าห้างหรือเดินเข้าห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าต่างๆนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ก็คือปืนวัดไข้นั่นเอง ซึ่งโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยสามารถทำได้แบบนั้นเลย เอาโทรศัพท์มือถือจี้ไปที่ตัวเรานะครับ ก็จะเป็นการวัดอุณหภูมิร่างกายได้ โดยที่ไม่ต้องพกพาตัวปืนยิงวัดอุณหภูมิไปในทุกๆที่นั่นเอง ผู้จัดการฝ่ายผลิตนะครับของ Honor Play ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสเปคและก็ฟีเจอร์จุดเด่นของตัวโทรศัพท์มือถือ Honor Play สี่ โดยยืนยันแล้วว่าตัวนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin เก้าเก้าศูนย์ และกล้องนะครับที่ครบถ้วนพร้อมกับ ไอ อาร์ Buster สำหรับการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน สเปคอื่นๆนั้นของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว กล้องหน้าเป็นกล้องคู่ครับเลนส์หลักความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล บวก แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สี่สิบ วัตต์ด้วย นอกจากนี้นะครับ ฟีเจอร์จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือการวัดอุณหภูมินั่นเอง โดยใช้เซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับ วัดอุณหภูมิของคนในร่างกายได้ โดยมีวิธีการทำงานเนี่ยคล้ายคลึงกับเครื่องวัดอุณหภูมิตามที่เราเจอในเซเว่นนั่นเอง Honor Play สี่ นะครับ จะเปิดตัวในประเทศจีนในวันที่ สาม มิถุนายนนี้ ก็คือเปิดตัวไปแล้วนั่นแหละครับส่วนราคาคาดว่าจะอยู่ราคาประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบห้า บาท และจะวางจำหน่ายนอกประเทศจีนหรือเปล่าไว้เรามาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมาที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึงอุปกรณ์เสริมของฝั่ง vivo กันบ้าง นานๆจะเห็นผลิตอุปกรณ์เสริมมาใช้กันสักครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับ vivo TWS นะครับ Neo หูฟัง True Wireless พร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดสอง ครับ แล้วก็ aptX Adaptive และโหมด Low latency ขอราคาเพียงแค่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับตัวหูฟัง True Wireless นะครับ ในชื่อของ Vivo TWS Neo หูฟังไร้สายที่มีการเปิดตัวออกมาพร้อมกับสมาร์ทโฟนเรือธงอย่าง vivo เอ็กซ์ ห้าสิบ ครับ โดยหูฟังรุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีการเชื่อมต่อบลูทูธ ห้าจุดสอง รุ่นใหม่ แถมยังใช้ชิปเซ็ตเป็น Qualcomm Gen สี่ ที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานร่วมกับหูฟัง True Wireless โดยเฉพาะ ทำให้การเชื่อมต่อมีความเสถียรและก็ไม่กระตุกกวนใจนั่นเอง โดยตัวหูฟังรุ่นนี้จะประกอบไปด้วย Dynamic Driver ขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรซึ่งนับว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่สำหรับหูฟังประเภท Earbud แถมยังใช้งานคู่กับแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือ โดยสามารถที่จะเปลี่ยน sound signal หรือสไตล์ของเสียงเนี่ยได้ตามที่ชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มย่านเบส รวมถึงการดึงส่วนกลางของเสียงออกมา หรือเป็นการปรับเสียงโทนสูงก็ได้นะครับ โดย Vivo TWS Neo เนี่ยประกอบไปด้วยไมโครโฟน สอง ตัวครับทำหน้าที่เป็นไมค์ปกติ แล้วก็สำหรับไมค์ตัดเสียงรบกวนจากภายนอก แถมยังมาพร้อมกับระบบกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับ สามารถที่จะกันฝนแล้วก็เหงื่อได้ทำให้ใช้หูฟังรุ่นนี้เนี่ยวิ่งออกกำลังกายได้อย่างสบายๆเลย ตัวหูฟังสามารถติดต่อใช้งานได้ยาวนานนะครับ ห้าจุดห้า ชั่วโมงครับ แต่ถ้าหากเปิดใช้โหมด aptX Active จะใช้เวลาลดลงมาเหลือเพียงแค่ สี่จุดสอง ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนตัวเคสเนี่ยสามารถที่จะชาร์จต่อเนื่องได้ยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงเลย และเราสามารถชาร์จไฟกลับเข้าตัวกล่องเก็บหูฟังผ่าน ยู เอส บี Type C ได้ด้วย Vivo TWS Neo เสนอราคามาอยู่ที่ ห้าร้อย หยวนหรือประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ บาทมี สอง สีสุดคลาสสิกให้เลือกคือสีขาวและก็สีดำ โดยหูฟังรุ่นเริ่มต้นวางจำหน่ายในประเทศจีนแล้วนะครับ ส่วนในอนาคตหูฟังรุ่นนี้จะถูกนำเข้ามาขายในไทยหรือเปล่าไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคนนี้เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย